ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ศึกมวยโลกมหากุศล ณ สนามหน้าวัดพรหมธรรมนิมิตร ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี โดยมีพลเอกเชษฐา ธนจาโร ประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน นายชยาสะสมทรัพย์ ประธานกิตติมศักดิ์ นายอนุชาสะสมทรัพย์ ประธานที่ปรึกษาจัดการแข่งขัน พลเอกชัยยุทธเทพยสุวรรณ ประธานสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยพม่า สาขาราชบุรี รองประธานที่ปรึกษาจัดการแข่งขัน พันเอกพิเศษสุรินทร์จันเพียร ประธานสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยพม่า สาขากาญจนบุรี ประธานดำเนินการแข่งขัน นายณพินทร์ศรีสันพาง รองประธานดำเนินการจัดการแข่งขัน นายวันชัยธีระสัตยกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี รองประธานดำเนินการแข่งขัน นายลพบุรีโยธาสิริ หัวหน้างานตรวจสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชุมพร ประธานอุปถัมภ์ในการจัดการแข่งขัน นายชัยทิพย์กมลพันทิพย์ รองประธานอุปถัมภ์ในการจัดการแข่งขัน นายสายันจังพานิช รองประธานอุปถัมภ์ในการจัดการแข่งขัน อำนาจเกษตรพัฒนา อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย และอดีตแชมป์มวยไทย หนึ่งในตัวอย่างเยาวชนไทย คนรักกีฬากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งบนสังเวียนมวยโลก ด้วยการขึ้นชกชิงแชมป์สหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ เอเชีย รุ่นฟลายเวท กับไมเคิลโรดริเกซ นักชกชาวฟิลิปปินส์ภายใต้การรับรองของสหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ หนึ่งในสถาบันมวยหลักของโลก
ในการขึ้นชิงแชมป์ครั้งนี้นะครับ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ความพร้อมของผม ก็พร้อมที่สุดครับผม ผมก็อยากจะบอกแฟนมวยทั้งประเทศนะครับ ส่งกำลังใจมาเชียร์ผมด้วยครับผม ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผม ขอบคุณครับผม
ขอขอบคุณ คณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกๆท่าน ในการสนับสนุนการจัดศึกมวยโลกมหากุศล ณ ลานสนามหน้าวัดพรหมทันนิมิตร ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี อำนาจเกษตรพัฒนา อดีตขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทย และอดีตแชมป์มวยไทย กำลังก้าวขึ้นสู่ประวัติศาสตร์ในการชิงแชมป์ บนเส้นทางของ สังเวียนมวยสากลอาชีพ พบกับ ไมเคิลโรดริเกซ ในการชิงแชมป์ ไอ บี เอฟ เอเชียรุ่นฟลายเวท ซึ่งถือว่าเป็นเข็มขัดเส้นแรกของอำนาจ และอำนาจนั้น ถือว่าเป็นตัวอย่างของเยาวชนที่สนใจเล่นกีฬา มาจากนักชกในโครงการหนึ่งสมองสองกำปั้น พกความมุ่งมั่นสร้างฝันให้เป็นจริง ในการสนับสนุนของพลตำรวจตรีกิรินอินแก้ว เพื่อส่งเสริมสนับสนุนนักชกไทยให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์โลก ในปัจจุบันนี้ เรายังคงดำเนินหน้าต่อไปด้วยโครงการปตทพลังกำปั้นไทยเพื่อไทย โดยมีบริษัทปตทจำกัดมหาชน ร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย โดยมีท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ ให้เกียรติรับเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการ และดรสมชัย หยกอุบล กรรมการผู้จัดการบริษัทเครื่องจักรกลเกษตรไทย เกียรติกรีนโปรโมชั่น มีความภาคภูมิใจที่ได้ยืนหยัดร่วมกับนักชกไทย และส่งเสริมนักชกไทยของเราให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์โลก ขอกำลังใจจากแฟนมวยทั้งประเทศ ให้กับนักชกในโครงการปตทพลังกำปั้นไทยเพื่อไทยทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอแรงใจคนไทยทั้งชาติ ร่วมกันเชียร์ ร่วมกันลุ้น อำนาจเกษตรพัฒนา ให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์โลก